เค้กเนยสดเนื้อเนียนนุ่ม สูตรบัตเตอร์เค้กกาแฟ สูตรเค้กง่ายๆ สูตรทำกินทำขาย ใครที่ชอบเค้กเนยสดหรือบัตเตอร์เค้กหรือชอบเค้กกาแฟต้องไม่พลาดคลิปนี้ เราไปดูวิธีทำกันเลย อัตราส่วนผสมกดดูได้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิป ขั้นตอนแรกเรามาร่อนของแห้งไว้ก่อน ก็จะมีแป้งเค้ก นมผงสำหรับเบเกอรี่ และผงฟู ร่อนส่วนผสมรวมกัน เสร็จแล้วพักไว้ก่อน ต่อไปก็มาเปิดเตาวอร์มไฟ โดยใส่เนยและนมเข้าไปอุ่นพร้อมกันเลย เมื่อนมที่นำไปอุ่นร้อนแล้วเราก็จะนำมาผสมกับผงกาแฟ ใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อน เราก็คนให้ละลาย เสร็จแล้วให้นำไปแช่เย็น นมกาแฟเริ่มเย็นแล้วเราก็มาตีส่วนผสมกัน ใส่น้ำตาลทราย ไข่ ตามด้วยนมกาแฟ ทั้งไข่และนมกาแฟจะใช้อุณหภูมิเย็น จากนั้นร่อนแป้งอีกครั้งลงไปในส่วนผสม เพื่อให้ได้แป้งโปร่งเบาและละเอียด เสร็จแล้วป้าย เอส พี ไปที่หัวตะกร้อ ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากัน เพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายก่อนที่จะนำไปเข้าเครื่องตี ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมก่อนที่จะนำไปเข้าเครื่องตี เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นเปิดสปีดความเร็วสูง ตีส่วนผสมให้เข้ากัน รอบแรกจะตีไปประมาณหนึ่งนาที จากนั้นหยุดเครื่อง แล้วก็ปาดโถ ให้เราปาดไปถึงก้นโถเลยนะคะ เนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่กองอยู่ก้นโถ แล้วก็ตีต่อด้วยสปีดความเร็วสูง จะใช้เวลาประมาณห้านาที เมื่อครบเวลาแล้วก็ให้เราหยุดเครื่องปาดส่วนผสม ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะข้นไม่เหลว จากนั้นต่อไปเปิดสปีดความเร็วต่ำ ทยอยใส่เนยละลายลงไป โดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมด เนยละลายจะต้องมีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อน จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูง ตีส่วนผสมต่ออีกประมาณสองนาที เสร็จแล้วลดความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำ ตีส่วนผสมต่อจนเนียน ตีส่วนผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่กล่องค่ะ วันนี้ใช้เป็นกล่องฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ใส่ได้สองกล่องน้ำหนักอยู่ที่กล่องละประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัม ส่วนผสมที่เหลือจะนำไปใส่ถ้วยฟอยล์เบอร์ หกศูนย์ศูนย์สอง ใส่ได้สองถ้วย ขั้นตอนสำคัญก่อนนำเข้าอบ อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ หรือใช้ไม้สะอาดๆคนเพื่อไล่อากาศแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบกันเลย เราจะอบด้วยวิธีรองน้ำ ก่อนหน้านี้จะใส่ถาดน้ำร้อนไว้แล้ว นำถ้วยฟอยล์ลงไปใส่ในถาดน้ำร้อน อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ถ้าน้ำในถาดยังไม่แห้งให้เราอบต่อ โดยยกถาดน้ำออก อบต่ออีก ห้า นาที เมื่อสุกแล้วก็นำเค้กออกจากเตา พักไว้ให้เย็น เมื่อเราพักไว้จนเย็นแล้วขั้นตอนต่อไป ถ้ายังไม่รีบทาน จะจะนำไปหุ้มด้วยฟิล์มถนอมอาหาร เสร็จแล้วก็จะนำไปแช่เย็นอย่างน้อย สี่ถึงห้า ชั่วโมง จะช่วยให้บัตเตอร์เค้กนุ่มอร่อยยิ่งขึ้น คลิปนี้จะพักไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมง เพื่อนๆจะพักไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ สูตรบัตเตอร์เค้กเนยสด รสกาแฟสูตรนี้เป็นสูตรเค้กง่ายๆ เนื้อเค้กนุ่ม ผิวเนียน รสชาติไม่หวาน ในสูตรจะไม่ได้ใส่กลิ่นกาแฟหรือกลิ่นวานิลา เพื่อนๆจะใส่เพิ่ม เพื่อเพิ่มความหอมก็ได้ค่ะ เค้กเนยสดสูตรนี้จะทำแบบวิธีการทำเค้กสปันจ์ จำเป็นต้องใส่ เอส พี แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบที่ไม่ใส่ เอส พี แจ็คจะแปะสูตรไว้ให้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ